five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้มาชวนคุยเรื่องว่าทำยังไงจะให้วันหยุดของเราเนี่ยนะ มีคุณค่ามากที่สุดนะครับ บทความนี้ชื่อ Four Smart Habits Successful People Practice in Their Weekends นะครับ คุณ Jerry Rumer เป็นคนเขียนนะฮะ เอ่อวันหยุดอย่าปล่อยให้ผ่านไปโดยแบบว่านอนตายอย่างเดียวนะครับ นอนแบบเติมชาร์จแบตอย่างเดียว แล้วลองคิดดูว่า เราทำอะไรให้มีมีวันหยุดเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าช่วยพาเราไปข้างหน้าได้บ้างนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้ออันที่หนึ่งเลยนะเขาบอกว่าใช้วันหยุดเนี่ยเพื่อที่จะไปข้างหน้าไม่ใช่กลับหลังนะครับ แปลว่าอะไรอ่ะนะครับ แปลว่าอะไรนะฮะถ้าเกิดว่าวันหยุดของคุณเนี่ยหมดไปกับ การ ซื้อของช้อปปิ้งนะครับอ่านะฮะ ก็แปลว่าคุณพาเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยกลับหลัง เพราะว่าใช้เงินสมมติมากกว่าที่หาได้นะครับ ถ้าเกิดวันหยุดของคุณเนี่ยหมดไปกับ Netflix หมดเลยเนี่ยนะฮะคุณก็ทำให้เรื่องของ mental clarity นะเรื่องของ เรื่องของการทำให้สมองเฉียบคมขึ้นเนี่ยถอยหลังนะฮะถ้าเกิดว่าวันหยุดของคุณหมดไปกับการ กินดื่มนะฮะอันนี้คุณก็ทำให้สุขภาพถอยหลังแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันหยุดเป็นยังไงทำยังไงให้ดีนะครับเขาบอกว่าวันหยุดเนี่ยเหมาะกับการเคลียร์เรื่องส่วนตัว เช่นนะครับ ดูเรื่องของการว่าเอ๊ะเราการเงินเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับ แน่นอนนะฮะ ออกกำลังกายแบบที่ปกติวันธรรมดาทำไม่ได้ นะฮะอย่างเช่นเนี่ยวันหยุดเนี่ยถ้าไปยิมเนี่ยอยู่ได้ สองสาม ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยได้นึกถึงคือไปซื้ออาหารที่เตรียมไว้ทำสำหรับสัปดาห์หน้าให้เราให้เราให้เรา healthy อ่ะนะเพื่ออาหารที่แบบดีต่อตัวเองนะครับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ข้อที่สองครับเขาบอกว่าให้เตรียมแผนการสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ไว้ก่อนคือถ้าเกิดคุณไม่เตรียมแผนการสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ไว้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้มันไปแบบแบบไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณคุณ คุณเตรียมแผนการไว้ก่อนเนี่ยนะฮะคุณจะ มีโอกาสที่จะทำสำเร็จมากกว่า นะครับการเตรียมแผนการไว้ก่อนไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตามในวันหยุดเนี่ยขอให้เตรียมไว้คล้ายๆกับเวลาจะไปทำงานแต่ไม่ต้องซีเรียสเข้าเท่านั้นเอง นะครับเช่น ครึ่งวันวันเสาร์ตอนเช้าจะทำอะไรจัดบ้านให้เสร็จสมมตินะ ครึ่งวันตอนบ่ายจะทำอะไรให้เสร็จสักหนึ่งอย่างสมมติเนี่ยนะฮะก็ ทำให้เราสามารถที่จะ มีวันหยุดที่มีประโยชน์มากได้นะครับ วันธรรมดาเนี่ยเขาบอกว่ามันพอ for producing นะครับ แล้วก็วันวันหยุดเนี่ยมันเหมือนเป็นสำหรับเวลาสำหรับ การ consume นะฮะการ consume ทีนี้เขาบอกว่า เขาไม่ได้พูดถึงการ consume แบบแบบโซเชียลมีเดียหรือว่าหรือว่า Netflix ทั้งวันทั้งคืนนะฮะ การ consume ในที่ว่าที่ว่านี้เนี่ยนะครับคือการเตรียมวัตถุดิบ นะฮะการเตรียมวัตถุดิบนะครับเช่น เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมักจะคิดพวกเรื่อง ที่มันเป็นแบบ มีความซับซ้อนยากๆหรือว่าเป็นโครงสร้างเชิงลักษณะเชิงโครงสร้างเช่นไอเดียใหม่ๆหรือว่าเอ่ออะไรที่ได้จากหนังสืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับได้ตอนวันหยุดมากกว่าเพราะว่าหัวมันโล่งกว่า นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอ่านหนังสือวันหยุดนะครับแล้วก็เตรียมโครงสร้างอะไรบางอย่างสำหรับสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเป็นเวลาที่ดี นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องใช้วันหยุดทั้งหมดในการเอามาทำอะไรแบบนี้นะมันก็ฟังดูแบบเหมือนทำงานใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วว่าผมก็เห็นด้วยเรื่องนี้นะฮะว่าอย่างวันหยุดเนี่ยจะเป็นวันที่ผมทำพวกแบบเขียนบทความอะไรพวกนี้ได้เยอะ นะฮะเพราะวันธรรมดาเนี่ยมันเหมือนสมาธิมันไม่ต่อเนื่องพอนะวันหยุดเนี่ยเป็นวันที่เราสามารถที่จะรับพวก input ต่างๆได้ดีนะครับ input ต่างๆเช่นหนังสือเช่นพอดแคสต์เช่นอะไรพวกนี้เนี่ยวันหยุดรับได้ดีกว่านะครับ แล้วข้อที่สี่ครับก็คือขอให้ มีความสุขนะครับฟันเขาบอกว่าคนที่ทำก็ได้ตัวเองมีความสุขอ่ะมีความสุขจริงๆนะแบบความสุขแบบแบบ แบบเขาเรียกว่าความสุขที่เติมเต็มจิตใจของเราเนี่ยนะครับ จะจะสามารถทำงานได้ดีกว่าคนที่ไม่มีความสุข สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้คุณ happy นะคุณก็จะทำงานได้ดีด้วยนะครับนี่ก็เป็นสี่ข้อที่เอาไว้ใช้สำหรับวันหยุดที่ดีนะครับ ทวนกันอีกทีนึงนะครับข้อแรกเนี่ยนะครับทำให้วันหยุดของคุณเนี่ยเดินไปข้างหน้าไม่ใช่ถอยหลังนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำลายสุขภาพทำลายเรื่องการเงินนะครับ ก็พยายามอย่าทำเยอะแล้วกันนะฮะ อันที่สองเนี่ยเตรียมแผนการสำหรับวันหยุดไว้ก่อนนะครับเราก็พยายามทำให้ได้ เอ่อโดยเป็นเตรียมคร่าวๆก็ได้นะครับแบบครึ่งวันแรกจะครึ่งวันเสาร์เช้าจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้นนะครับเอ่อวันหยุดเนี่ยนะฮะอันที่สามวันหยุดเนี่ยมันเป็นวันที่เราเอาไว้ รับ input ต่างๆเช่นการอ่านหนังสืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยนะครับวันหยุดขอให้มีความสุขเพราะว่าคนที่มีความสุขจะสามารถทำอะไรได้ดีกว่าคนที่ไม่มีความสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที